หัวข้อนี้เริ่มต้นด้วยความโกรธและความกังวล นายกรัฐมนตรีขออภัย สาธารณะหลังคำพูดที่สร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการรุกล้ำเขตแดนกัมพูชาแต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง ในขณะที่บางคนอาจคิดว่าเป็นเพียงการขอโทษทั่วไป แต่นายอนุทินได้เปิดเผยถึงความผิดพลาดในการสื่อสารและยอมรับว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ซึ่งเป็นสัญญาที่แข็งแกร่งต่อประชาชนว่าจะดูแลความมั่นคง และอธิปไตยของประเทศไทย และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาด นายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่าไม่มีทางที่ประเทศไทยจะเสียดินแดนหรือเกียรติภูมิ และจะใช้ทุกวิธีที่เป็นไปได้ เพื่อรักษาสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ซึ่งเป็นจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งการเจรจากับกัมพูชาเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และอาจมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่นายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่าจะทำตามกรอบการเจรจาที่ตกลงกันไว้และไม่เปิดด่านชายแดนจนกว่าจะมั่นใจว่าภัยคุกคามลดลง ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุด การจัดการกับเชลยศึกกัมพูชาที่ขอลี้ภัยในประเทศไทย เป็นเรื่องที่มีกฎกติกาสากลกำหนดไว้แต่นายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่าจะประเมินสถานการณ์ก่อนตัดสินใจแสดงให้เห็นว่าจะไม่ใช้ชีวิตคนเป็นตัวประกัน และนี่คือคำถามที่น่าคิด หากกัมพูชาทำตามกติกาที่ตกลงไว้ประเทศไทย ควรให้การลี้ภัยหรือไม่คำตอบอาจจะไม่ง่าย เช่นที่คิดและนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจและน่าติดตามต่อไป